It's midnight, we're going all night. Can you pass a drink to get the vibe right? Don't feel like having a Bud Light. How's tequila with some salt and lime? Oh my.
คุณจะได้รับโบนัสพิเศษจากการเติบโตของชุมชนที่คุณช่วยสร้างร่วมกัน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ youpik ชุมชนน่าช็อปของคุณ หลายคนสงสัยไม่รู้จะเล่าให้เพื่อน ชวนเพื่อนมาใช้ youpik ยังไง หรือคุณเองยังลังเลที่จะใช้ youpik อยู่ มาต่อกันเลยกับ เจ็ด คุ้ม เมื่อคุณเป็นส่วนหนึ่งกับเรา คุ้มที่ ห้า ค่าคอมพิเศษของ Super Youpiker ที่ได้ค่าคอมมากที่สุดถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์คุณสามารถ level up ปรับสถานะตัวเองให้ได้รับค่าคอมมิชชั่นมากขึ้นได้ โดยการทำภารกิจโปรโมทสินค้า Youpik Choice ด้วยตัวเองให้ครบ ยี่สิบ ชิ้น คุณจะได้รับสถานะ Super Youpiker และได้รับค่าคอมเพิ่มขึ้น สอง เท่า สูงสุดที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เลยครับ แต่ยังไม่หมดแค่นั้นครับ คุณจะได้รับค่าคอมจากการโปรโมท Youpik Choice ของ Youpiker ทุกคนในชุมชนของคุณด้วย โดยที่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์จะเป็นค่าคอมของ Youpiker ที่โปรโมท และค่าคอมอีก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์จะเป็นของคุณที่เป็น Super Youpiker ครับ ตัวอย่างเช่น คุณช่วยเพื่อน Youpiker สิบ คนให้ไปโปรโมท Youpik Choice เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท ได้คนละ ห้า ชิ้น พวกเขาจะได้รับค่าคอมมิชชั่นจากการโปรโมท หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ บาท ตำแหน่ง Super Youpiker จะได้รับค่าคอมรวมจากยอดทั้ง ห้าสิบ ชิ้น คิดเป็นรายได้ทั้งหมด หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย บาท เรียกได้ว่าช่วยเพื่อนให้ได้ค่าคอม เราก็ได้ค่าคอมเพิ่มขึ้นด้วยนะสำหรับสินค้าหมวดหมู่ปกติ คุณจะได้รับค่าคอมเพิ่มขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์จากทุกยอดเงินคืน ตัวอย่างเช่น คุณช่วยเพื่อน Youpiker ในทีมให้มีค่าคอมจากสินค้าปกติ หนึ่งหมื่น บาทจำนวน สิบ คน เป็นยอด หนึ่งแสน บาท คุณจะได้รับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์จากค่าคอมมิชชั่นทั้งหมดเป็นค่าคอม สองหมื่น บาทครับ แน่นอนว่า youpik อยากให้คุณ level up ขึ้นเรื่อยๆ เราจะมีภารกิจให้คุณพิชิตต่อ เรามาต่อกันเลยกับคุ้มที่ หก ครับ คุ้มที่ หก กับค่าคอมของ Ultimate Youpiker ที่สูงเวอร์ถึง หกสิบเปอร์เซ็นต์ระดับสูงสุดของเราก็คือ Ultimate Youpiker ซึ่งจะ level up ได้ก็ต่อเมื่อคุณมี Youpiker ในชุมชน ไม่ว่าจะเชิญเองหรือเพื่อนชวนเข้ามาซื้อสินค้า Youpik Choice ครบ ห้าร้อย ชิ้น คุณจะได้รับค่าคอมจาก Youpik Choice ที่สูงสุด หกสิบเปอร์เซ็นต์ทันทีครับ ตัวอย่างเช่น คุณโปรโมทสินค้า Youpik Choice ที่ราคา หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท คุณจะได้รับค่าคอมมากสูงสุดถึง หนึ่งพันสองร้อย บาท และคุณยังจะได้รับค่าคอมจากการโปรโมทสินค้าของ Youpiker ทุกคนในชุมชนของคุณอีกด้วย สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์และจาก Super Youpiker อีก สิบเปอร์เซ็นต์ครับนอกจากนี้คุณจะได้รับค่าคอมเพิ่มขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์จากทุกยอดเงินคืน และค่าคอมจากการซื้อหมวดหมู่ปกติสำหรับสินค้าหมวดหมู่ปกตินะครับ คุณยังจะได้รับค่าคอมเพิ่มขึ้นอีก สิบเปอร์เซ็นต์จากยอดเงินคืนของ Super Youpiker และ Youpiker ทุกคนในชุมชนของเขาด้วยครับ คุ้มที่ เจ็ด คุ้มสุดท้าย โบนัส Same Level Incentive ช่วยปรับสถานะเพื่อน Youpiker ของคุณ เมื่อคุณช่วยเพื่อนของคุณ Level Up ปรับสถานะเป็นตำแหน่ง Super Youpiker และ Ultimate Youpiker เท่ากันกับสถานะของคุณ คุณจะได้รับโบนัสพิเศษจากการเติบโตของชุมชนที่คุณช่วยสร้างร่วมกัน โดยจะแบ่งโบนัสนี้ออกเป็น สอง ส่วนครับ ส่วนที่ หนึ่ง ยอดซื้อสินค้าหมวดหมู่ปกติใน youpik หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ตัวอย่างเช่นชุมชน Ultimate Youpiker ของคุณมียอดซื้อสินค้าทั้งเดือน รวมกันจากทุกคนเลยนะ ทุกยอดเนี่ย สองแสน บาท คุณจะได้รับ หนึ่งเปอร์เซ็นต์จากยอดซื้อทั้งหมดเป็นเงิน สองพัน บาท ไม่ว่าสินค้านั้นจะมีค่าคอมกี่เปอร์เซ็นต์ก็ตาม ส่วนที่ สอง ยอดซื้อสินค้า Youpik Choice รายการละ ห้าสิบ บาท ตัวอย่างเช่นชุมชน Ultimate Youpiker ของคุณมียอดซื้อสินค้า Youpik Choice ทั้งหมด สองร้อย ชิ้น คุณจะได้รับ ห้าสิบ บาท จากยอดซื้อทั้งหมดรวมเป็นเงิน หนึ่งหมื่น บาท เป็นโบนัสพิเศษให้ครับ เมื่อคุณช่วยเพื่อนในชุมชน Youpik ของคุณเติบโตขึ้น มีรายได้มากขึ้น และปรับสถานะได้มากขึ้นเท่าไหร่ คุณก็จะมีรายได้มากขึ้นตามไปด้วยกันเสมอ นี่แหละครับ เจ็ด คุ้มของการเป็น Youpiker ทั้งคูปองส่วนลด เงินคืน ค่าคอมสินค้าปกติ ค่าคอมสินค้า Youpik Choice ค่าคอมโบนัสพิเศษ มีแต่ได้กับได้ โอกาสดีๆแบบนี้มาเป็น Youpiker ด้วยกันเยอะๆนะครับ